ผมโชคดีมากนะครับ ก็พอดีได้มีโอกาสย้ายมาอยู่ที่อู่ราชนาวีมหิดลแห่งนี้นะครับกองทัพเรือเนี่ยมีดำริที่จะสร้างเรือลำนี้นะครับ ก็ กรมอู่ทหารเรือเนี่ยก็เป็นแม่งานในการที่ จะ จัดการเรื่องนี้นะครับ ก็กรมอู่ทหารเรือก็ได้มอบหมายให้อู่ราชนาวีมหิดล เป็นดุลเดชแห่งนี้นะครับเป็นที่สร้างนะครับก็ดีผมอยู่ในตำแหน่งนั้นพอดีนะครับที่แล้วมีโอกาสก็ได้มีโอกาสทำโปรเจกต์นี้ตั้งแต่ ทำสัญญานะครับจนเริ่มกระบวนการสร้างกับเรือลำนี้ครับ ความยากง่ายของการสร้างเรือนะครับ ก็ เป็นเรื่องปกติทั่วๆไปนะครับของงานก่อสร้างนะครับ มี 3 อย่างที่สำคัญที่เราจะต้องทำให้มัน synchronize กันได้นะครับ ก็คือเรื่องแบบเรื่องพัสดุนะครับและเรื่องแรงงานนะครับ ทั้ง 3 อย่างนี้มันจะต้องประสานกันนะครับแบบมาพัสดุมาคนไม่มีก็ โครงการก็สะดุดนะครับ คนมาพัสดุมีแต่แบบไม่มีเราก็สร้างเรือไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหน้าที่เราก็คือทำไงให้ประสานให้ทั้ง 3 อย่างนี้เป็น สอดคล้องกันได้นะครับ ก็ ตอนที่ปีที่เราเริ่มต้นเนี่ยเป็นปี ที่ลำบากมากสำหรับเรานะครับ เพราะว่าปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ฝนตกมาก ปีที่เกิดมหาอุทกภัยนะครับ ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดฝนตกนี่ก็คือแรงงานของเราที่เนี่ยเราทำงานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้เครื่องเชื่อม ซึ่งเป็นไฟฟ้าแรงสูงใช่ไหมครับ เรามีแบบมีของมาแต่คนทำไม่ได้ก็โครงการก็จะขยับไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นก็ เราก็ต้อง ตอนนั้นอดทนมากคือทันทีที่แบบฝนหายทุกคนก็ต้องกลับเข้ามาใหม่แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ บางทีก็ต้องอยู่กันดึกๆนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้เรือมันเดินไปได้ เป็นเรือที่ ทุกคนเนี่ยตั้งใจนะครับที่จะสร้าง ขึ้นมาเนี่ยเพื่อถวายพระองค์ท่านนะครับ คำว่าเฉลิมพระเกียรติเนี่ยมันถูกกำหนดมาตั้งแต่เรือกำลังเริ่มสร้างนะครับจนถึงเรือจบ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็ทุ่มเทมากนะครับ ที่จะทำให้เรือมัน เดินไปได้ ครับ ก็ พอมันเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหทุกคนแบบ มีความสุขครับต้องได้เห็นภาพนั้นเพราะว่าทุกคนเนี่ยบอกโอ้โหทุกคนจะหายเหนื่อยนะครับ แล้วก็ดีใจมากครับ